Luck Amulet เครื่องรางแห่งความรักสำหรับคนรักเครื่องรางทุกคนค่ะ
สวัสดีครับณช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และความศรัทธาต่อจากนี้ไปผมทนายชาติ ราชครูจะนำคุณผู้ชมทุกท่านมารู้จักกับวัตถุอาถรรพ์ อันเป็นสุดยอดวัตถุมงคลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือสำหรับคลิปนี้วัตถุอาถรรพ์ก็คือสีผึ้งดำหรือว่าขี้ผึ้งดำ ของหลวงตาช้วนขันตะจิตโตอดีตเจ้าอาวาสวัดขวางศรีสุวรรณจังหวัดสุพรรณบุรีประวัติความเป็นมาน่าอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับชมได้ในคลิปนี้ครับ แม่คุณผู้ชมครับสีผึ้งดำนี่เป็นสุดยอดเครื่องรางของขลังทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ของหลวงตาช้วนแห่งวัดขวางจังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะครับมาว่าถึงประวัติหลวงตาช้วนขันตะจิตโตกันสักนิดหนึ่ง หลวงตาช้วนขันตะจิตโตแห่งวัดขวางจังหวัดสุพรรณบุรีท่านถือกำเนิดเกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 2 มกราคม พ.ศ. 2484 ปีมะเสง ท่านมีศักดิ์เป็นหลานของหลวงพ่อมุ่ย วัดดอนไร่แล้วก็ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเป็นสหธรรมสมิกกับหลวงพ่อเกษมวัดม่วงจังหวัดอ่างทองอ้าวหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่เป็นสุดยอดพระเกจิอาจารย์อมตะเถราจารย์แห่งจังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเป็นยอดพระเกจิอาจารย์จาจงคงอีในยุคสงครามอินโดจีนหลวงพ่อเกษมวัดม่วงนั้นท่านเคยไปจังหวัดอ่างทองไหมครับเจอพระพุทธรูปพบเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่โตสูงที่สุดในประเทศไทยที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนานั่นล่ะครับพระพุทธรูปของวัดม่วงจังหวัดอ่างทองที่หลวงพ่อเกษมท่านเป็นผู้ดำริริเริ่มในการก่อสร้างหลวงตาช้วนประวัติในทางธรรมท่านบวชเณรในครั้งแรกเมื่ออายุ 13 ปีมีหลวงพ่อมุ่ยพุทธรักขิโตแห่งวัดดอนไร่นี่แหละครับเป็นผู้บวชให้เมื่อบวชแล้วท่านก็อยู่จำพรรษาเป็นเณรน้อยที่ศึกษาเวทวิทยาคมจากหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่จากนั้นก็ย้ายมาจำพรรษาที่วัดหน้าต่างนอกอยู่กับหลวงพ่อจงพุทธสโร ต่อมาเมื่อท่านมีอายุครบบวชท่านจึงทำการอุปสมบทในวัดดอนไร่โดยมีพระครูสุวรรณวุฒาจารย์หลวงพ่อมุ่ยพุทธรกิจโตองค์นี้แหละครับเป็นพระอุปชาจารย์ให้เมื่อปี 2505 ต่อมาท่านก็ศึกหาลาเพศมาใช้ชีวิตในคารวาสธรรม ท่านกลับมาอุปสมบทคือบวชครั้งที่สองเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม พ.ศ. 2535 มีพระครูอนุรักษ์บรมธาตุวัดพระธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นพระอุปัชฌาจารย์ ท่านอยู่จำพรรษาที่วัดขวางศรีสุวรรณตั้งแต่ปี 2545 แล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดขวางศรีสุวรรณ หลวงตาช้วนท่านมีญาติพี่น้องเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูป อาทิเช่นพระปลัดทวีวัดบ้านกลางมีศักดิ์เป็นหลวงอา หลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ก็เป็นหลวงลุง โดยเฉพาะหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่เนี่ยท่านให้ความเมตตาหลวงตาช้วนมาก เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กสอนวิชาตำรับตำรามาตั้งแต่เป็นเณรน้อย บวชเณรก็บวชให้ บวชพระครั้งแรกก็เป็นพระอุปัชฌาจารย์บวชให้ ก็เรียกว่าหลวงตาช้วนเนี่ยได้สัพพวิทยาจากหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ได้สืบสายพุทธาคมจากหลวงพ่อมุ่ยมา ทีนี้ผมจะเล่าถึงสีผึ้งดำของหลวงตาช้วนต่อให้ท่านฟัง สีผึ้งดำนี้ถือว่าเป็นสุดยอดวัตถุมงคลอีกชิ้นหนึ่งของหลวงตาช้วนท่านเลยทีเดียว สร้างจากลังผึ้งล้างยอดช่อฟ้า ลังผึ้งล้างตาพระพุทธ ลังผึ้งล้างยอดเจดีย์นี่นำลังผึ้งล้างอันเป็นมงคลทั้งสามมาผสมกัน แล้วก็ลมด้วยควันไม้หลงทั้งเจ็ด อาทิเช่นไม้หลงไหล ไม้มาลุม ไม้มายม ไม้ละมุด ไม้มาดัน ข้าวลืมผัว ร้อยชู้ หลวงตาท่านเอามาคลุก เอามาเคล้ากับน้ำตาแม่ไม้ น้ำตาสาวพรหมจารี น้ำตาเด็กร้องไห้ น้ำตาแม่สามอย่างนี้ ถือว่าเป็นสุดยอด เมื่อนำของทุกสิ่งทุกอย่างมาคุลีการหุงเป็นสีผึ้งชั้นดีก็แทบจะไม่ต้องเสกเลยทีเดียวครับ มีความเข้มขลัง เรียกว่าใครมีสีผึ้งดำของหลวงตาช้วนเนี่ย เอามาทาที่ปากก็ดี ทาที่มือที่ไม้ก็ดี ทาแล้วถือว่าเป็นยอดคน เป็นยอดของการลุ่มหลงใจอ่อน ยอมรัก ยอมซื้อ ยอมหลง นี่เรียกว่ายอดแล้วนะครับ แต่ว่าในเคล็ดวิชาของหลวงตาช้วนเนี่ย ท่านเอาไม้ไผ่ไก่กุกมาผสมด้วย นี่สำคัญมากครับ ไม้ไผ่ไก่กุกเนี่ยเป็นอย่างไร เป็นไม้ไผ่ที่ไก่แจ้ตัวผู้ มันจะพรี มันจะไปหาไม้มา เป็นไม้ไผ่ชิ้นเล็กๆเนี่ย คาบมาแล้วก็ทิ้งไม้ให้ไก่ตัวเมียที่มันหมายปองเอาไว้ ทีนี้ไอ้เจ้าไก่ตัวเมียเนี่ย พอมันเห็นไก่ตัวผู้ทิ้งไม้แล้วมันก็ยอม มาคาบไม้ไผ่ชิ้นเนี้ยต่อ แล้วก็ยอมผสมพันธุ์ด้วย นี่เรียกว่าเป็นสุดยอดของขลังของดีตามธรรมชาติเลยครับ ที่สำคัญกว่านั้นหลวงตาทำผงดำนี่เอามาใส่ผสมสีผึ้งด้วยผงดำที่ว่าเป็นผงดำอมฤตใจดำยังไงก็ดึงใจนั้นได้ดึงลูกค้าขายของดีสุดยอดโน้มน้าวใจให้คนรักหลงเป็นนายหน้านายประกันนี่ดีนักหนาผสมไปแล้วตากแดดร้อนๆฝูงผึ้งฝูงแมลงบินมาตอมจนดำอย่างที่เห็นเรียกได้ว่าได้สีผึ้งดำชนิดที่เป็นสุดยอดเลยทีเดียวตามตำรับตำราถูกขั้นถูกเกณฑ์ว่าอย่างนั้นเนี่ยเมื่อหลวงตาช้วนท่านหุงสีผึ้งได้ดีขนาดนั้นถูกต้องตรงตามตำราแล้วท่านก็เอาสีผึ้งมาบรรจุใส่ชามเล็กๆเนี่ยเป็นถ้วย เล็กกว่าถ้วยน้ำจิ้มก็ว่าได้นะครับเป็นถ้วยตาไก่ขนาดเล็กเพื่อเสกให้แรงดังไก่ตัวผู้ที่ป้อไก่ตัวเมียทั้งเล้าทำมาหากินก็เก่งกาจดังไก่นะตัวที่มีสีสันสวยงามเนี่ยไก่แจ้เป็นที่ดึงดูดใจแก่ไก่ตัวเมียให้เข้ามาหา ขี้ผึ้งใส่ชามตาไก่จึงมีเคล็ดลับดีอย่างนี้นี่เองขี้ผึ้งดำเนี่ยทำให้สำเร็จสมหวังทำให้เป็นยอดคนมีอิทธิฤทธิ์มากมีปาฏิหาริย์สูงท่านว่าเทวดาให้เทวดารักษาเทวดาดูแลมีฤทธิ์มีเดชด้วยเทวดาช่วยควันไม้หลงทั้งเจ็ดเหมือนแรงส่งให้คนหลงเมื่อได้กลิ่น คนลุมเมื่ออยู่ใกล้คนนิยมเมื่อเดินผ่าน คนมุดเมื่ออยู่ด้วยกันคนมุดเมื่ออยู่ด้วยกันเอาละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจคนดันเมื่อเป็นลูกน้องคนเจ้าชู้หญิงก็ไม่หลุดทีนี้สีผึ้งของหลวงตาช้วนนี่ผสมน้ำตาสามแม่ด้วยท่านคงจะจำได้ในตอนต้นนะครับน้ำตาสามแม่นี่ มี คุณวิเศษอย่างไรนะเขาบอกว่า น้ำตาสามแม่เนี่ยมีผลว่าแม่ม่ายก็เรียกหาเด็กก็วิ่งตามพ่อไม่ฆ่าบุตรรักลูก ยังกับอะไรดีก็รักเราดีอย่างนั้นเป็นพ่อเป็นแม่คนก็ต้องรักเราไม้ไก่กุกนี่เรียกเป็นสูตรเพศตรงข้ามมาลุ่มมาหลงอมน้ำลายได้แม้สรรพคุณนี่ท่านพรรณนาไปเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับผมจะเล่าจะขานให้ท่านฟังโดยสรุปว่าสีผึ้งดำของหลวงตาช้วนแห่งวัดขวางเป็นสีผึ้งซึ่งรวมสุดยอดของอาถรรพ์เอาไว้ไล่เลียงกันตั้งแต่สีผึ้งไล่เลียงมาตั้งแต่ไม้ที่นำมาสร้างนำมาผสมนำมาเป็น ไม้ดุ้นไม้ฟืนในการหุงไล่เลียงไปถึงน้ำตาสามแม่ไม้โอ้ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับสรุปความว่าเนี่ยสีผึ้งดำเป็นของดีของหลวงตาช้วนวัดขวางท่านสร้างท่านทำเอาไว้เป็นตัวแทนของท่านเพราะปัจจุบันท่านก็ล่วงลับดับสังขารไปแล้วนี่จึงเป็นวัตถุอาถรรพ์ซึ่ง รักใคร่ไหลหลงและรัก amulet นำมาฝากคุณผู้ฟังที่เคารพในคลิปนี้ครับ ท่านชมคลิปแล้วต้องการบูชาวัตถุมงคลท่านกรุณาชมคลิปให้จบในตอนท้ายของคลิปจะมี LINE ID ให้ท่านสแกนก็จะได้ติดต่อสอบถามส่งรูปพระเครื่องวัตถุมงคลต่างๆให้ท่านชมได้โดยสะดวกครับคลิปนี้คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ